สวัสดีค่ะ พี่นุ่น M-TECH นะคะ วันนี้พี่นุ่นอยู่จังหวัดอุบลราชธานี เรามาดูโรงงานผลิตหมูยอนะคะ โรงงานธนกุลฟู้ด M-TECH เรามาทำอะไรให้กับโรงงานบ้าง เรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ โอเค คุณคมสันคะ พอเราเดินอยู่ในไลน์ผลิตเรียบร้อยแล้วเนาะ พี่นุ่นก็เลยอยากจะมาดูเรื่องของถังที่ M-TECH เรามา support ในเรื่องของการเก็บน้ำ
อืม อืม
มีขนาดเท่าไหร่บ้างคะ
อันนี้ถ้าจำไม่ผิดก็จะเป็น ห้าพัน ลิตรครับเพราะว่าก็ทาง
อ่า
M-TECH เขาน่ะทางพี่นุ่นเขาให้คำแนะนำว่าควรจะมีถังเก็บน้ำ
ใช่ ใช่ค่ะ
ถังเก็บน้ำไว้เพื่อกรองเผื่อน้ำไม่ทันนะครับอ่าแล้วก็เป็นกรองเก็บไว้ในถังใหญ่น่าจะ
อืมอืม ค่ะ
ยี่สิบ คิวมั้งสองถังเลย
อ๋อ อ๋อ
ใช้แบบ
เต็มเต็มเลย
ใช้ไม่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 ต้องกลัวหมดครับ
ไม่ต้องกลัว
ใช่ครับ
แล้วอันนี้ใช้แต่ในไลน์ผลิตหรือว่ายังไงคะหรือว่าใช้ทั้งหมดเลย
อ่าใช้ทั่วโรงงานครับทั่วโรงงานเลย
อ่า เห็นบอกมีน้ำหนึ่งที่เอาไว้ให้กรองให้พนักงานดื่มได้ด้วย
อ่าใช่ครับเป็นเป็นเป็นของ อาร์ โอ ครับ
อ๋อระบบ อาร์ โอที่ที่
ระบบ อาร์โอ
อันนี้ก็ M-TECH
ใช่ครับ M-TECH
แนะนำโอเค
แนะนำขายของ
<laughs> ขายของค่ะ M-TECH ขายของค่ะ
เออ ใช่ครับอ่าใช่
เนาะแต่ทั้งหมดทั้งมวลคือมีประโยชน์ในโรงงานทั้งหมด
อ่า ใช่ครับสามารถใช้ได้จริงไงครับไม่ไม่ไม่สิ้นเปลืองครับ
อ่า มีอีกตัวหนึ่งที่พี่นุ่นอ่ะมันเป็น
อืม
accessory คุณคมสันใช้ดีไหมคะตัววัดระดับน้ำ
วัดระดับน้ำโอ้ดีเลยครับแทบไม่ต้องกังวลว่าน้ำจะหมดคือใช้ดีใช้ดีมากมันควรจะเป็นต้องต้องติดมาเลยใช่ครับใช่
ต้องติดใช่ไหมอืมเพราะว่า
จำเป็นจะต้องติดมาเลย
อ่าเพราะว่าโรงงานเราใช้น้ำตลอดอยู่แล้ว
ใช่จะไม่ต้องมาขึ้นบันได
เราจะได้รู้ เออไปส่อง
ขึ้นส่องใช่แล้วก็มีกลัว
ไปมุมส่องกันอะไรอย่างนี้
ใช่อุบัติเหตุตกลงไปถังอะไรด้วยครับคือคือ
อ่าอ่าอ่าก็เลยจะทำให้ให้ให้เรามองเห็นได้ได้ง่ายขึ้นแล้วก็ดูแลได้ง่ายขึ้น
ใช้ออก เออชั้นใหญ่แบบมองไกลๆก็เห็นครับใช่ครับ
คือน้ำประปามาทางหน้าประตู
อืม
เราก็เลยสต็อกให้มันใกล้ที่สุดเรื่องของหนึ่งและความท่อไง
ท่อครับ
ถ้าท่อไปไกลมันก็จะยิ่งหนักเนาะแล้วเพราะว่าท่อมันก็จะแบบเราจะดูแลยากเราก็เลยเห็นทางคุณสันบอกว่าเอาใกล้ๆกับน้ำประปาเลยดีกว่า
อืม ใช่ที่ที่วางเขาก็พอดีด้วยครับอ่าเออ
อืมพอดีพอดี
ใช่ครับใช่ครับถ้าเข้ามาก็เห็น M-TECH ก่อนเลย
เห็น M-TECH ค่ะเขา
เห็น M-TECH ก่อนโรงงานอีก
ก็ขายเลยค่ะ <laughs> นะคะเห็น M-TECH ก่อนโรงงานป้ายใหญ่กว่าอีกนะ
<laughs> ใช่ครับป้ายใหญ่กว่าอีก
ป้ายใหญ่
พาไปดูระบบบำบัดน้ำ
ใช่เพราะหลังจากการผลิตเดี๋ยวคุณคมสันจะพาเราไปดูระบบบำบัด
ได้ครับได้ ครับผม
เนาะโอเคโอเคทีนี้พอหลังจากที่เป็นน้ำดีแหละ
ครับผม
เข้ากระบวนการผลิต
อ่า
น้ำเสียที่ออกจากกระบวนการผลิตเขาว่าเราไม่สามารถที่จะสต็อกเก็บไว้ได้
ใช่ครับ
ก็คือจะต้องปล่อยทิ้งออกมา
อ่าใช่ครับ
การจัดการของคุณคมสันทำยังไงบ้างคะ
ก็ M-TECH เลยครับจัดการให้
อ๋อ M-TECH ชอบตรงนี้
<laughs> รายละเอียด
รายละเอียดเดี๋ยวถามพี่นุ่นดู
เออราคามาเลยครับ
นะ โอเคเบื้องต้นตอนที่เราคุยกันครั้งแรกคือน้ำดีก่อนเลย
อืม
พอคุยน้ำดีตกลงเรื่องน้ำดีเสร็จปุ๊บ คุณคมสันจะถามพี่นุ่นว่าพี่นุ่นมีระบบบำบัดน้ำเสียด้วยใช่ไหมครับอ่า
อืม
ก็เลยบอกมีแล้วทีนี้ก็เลยมาถามปัญหาของคุณคมสันว่าเกิดจากอะไรมันเป็นโรงงานผลิตอะไรต้องผลิตแล้วน้ำใช้เท่าไหร่กี่ลิตรเราก็ทำกันบ้านกัน
ใช่ครับใช่ครับ
นะคะจนมาได้น้ำที่ใช้ปริมาณที่ยี่สิบคิวที่เป็นน้ำเสีย
อืม น่าคิดว่าจะพอดีแล้วซึ่งก็พอดีใช้จริงก็พอดีใช่ครับ
พอดีแล้ว คิดว่าพอดีใช่ใช่พอดีเพราะว่ามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำแต่มันขึ้นอยู่กับเชื้อโรค
ใช่ครับ
พวก บี โอ ดี ต่างๆสารต่างๆที่มันไม่สามารถปล่อยสู่สาธารณะได้
อืม
นะคะตัวนี้เราเอาเป็นหลักดีกว่าในการดีไซน์ระบบตัวนี้ออกมา ขั้นตอนของกรมบังคับ โรงงานกรมกฎหมายต่างๆ
สิ่งแวดล้อมครับสิ่งแวดล้อม
สิ่งแวดล้อมนะคะแล้วก็ดีที่สุดคือสิ่งแวดล้อมรอบข้างของโรงงาน
ใช่ครับใช่ครับ
เนาะมันจะเหมือนแบบ หนึ่งไม่ถูกร้องเรียนละ
อืมเขา
สองเราเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมละใช่ไหม
ใช่เป็นมิตรกับเพื่อนเพื่อนบ้านด้วย <chuckles>
เพื่อนบ้านด้วยเป็นมิตรกับเพื่อนบ้านด้วยอันนี้พี่นุ่นชอบเก่า
ใช่ครับ คือแต่ก่อนก็คือบำบัดเก่าก็อยู่อยู่ใต้โรงงานครับก็จะเป็นบำบัดเขาเรียกว่าบำบัดอ่าเขาเรียกว่าด้วยความรู้แบบ เท่าที่มีอ่ะอ่าความรู้บ้านๆก็คือกรองแค่เศษหลักๆออกมาแต่จะไม่ได้กรองพวกกลิ่นหรือกรองละเอียดอะครับได้แค่กันกันเศษใหญ่ๆออกออกมาก่อน
บ้าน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  ยังไม่สามารถรู้ได้ถึงเชื้อที่มันออกกับน้ำ
ใช่ใช่ไม่ไม่ไม่มีความรู้ว่ามันจะต้องมีเชื้อที่ไปกินเรื่องจุลินทรีย์อะไรด้วยครับอ่าใช่ครับ
อ่า อ่าใช่ไม่ไม่รู้เชื้อตรงนี้เลยถูกต้องไหมคะ
ใช่ไม่ตอนนั้นคือไม่มีความรู้อะไรเลยอ่า
อ่า ก็จะเปิดลักษณะถ้าจากคำพูดของคุณสันก็คือหมายถึงว่าเหมือนถังเรากรองแล้วปล่อยน้ำทิ้งทั่วไปเท่านั้น
ใช่ครับใช่
ให้น้ำมันรินทั่วไปกรองเศษขยะแล้วทิ้ง
ใช่ครับใช่อ่า
แค่นั้นค่ะประมาณนี้เป็นเหมือนถังแซกบ้าน
แทบ แทบไม่เรียกว่ากรองเลยดีกว่าอ่า
ไม่เรียกว่ากรองโอเคไม่เรียกว่ากรอง
ใช่ แค่ว่าเก็บน้ำแล้วค่อยๆปล่อยออกทีละหน่อยใช่ครับอ่า
อ่า มันก็ไม่ถูกต้อง
อ่า
ทั้งหมดเลยมันก็เลยจะส่งผลให้รอบข้างมีปัญหา
ใช่แล้วก็ทดลองมาหลายหลายครั้งด้วยที่ว่าจะมีสารหรืออะไรจุลินทรีย์ที่เข้าไปเลี้ยงกินก็ซึ่งก็ไม่ได้เห็นผลดีเท่าครับ
อ่าอ่าอ่า ไอ้พวกที่แบบสารดับกลิ่นอะไรพวกเนี้ยมามาใส่ดับกลิ่นก็ไม่เห็นผล
อ่าใช่ครับใช่ อ่าดับได้ผมว่าทำได้แค่ชั่วคราวครับระยะยาวมันก็สิ้นเปลืองขึ้นไปอีกก็มันก็ต้องซื้อเข้าทุกเดือนทุกวัน
อืม แสดงว่าเจ็บมาเยอะใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับก็ทดลองมาเยอะเหมือนกันครับกว่าจะมามันตัวนี้ได้
โอเค โอเคโอเคพี่ดูเข้าใจเลยเออ
ใช่ครับ
ก็เลยมาสรุปที่ M-TECH ค่ะ
ใช่ครับ ก็สบายใจในเรื่องของอ่าน้ำเสียไปครับแทบไม่ต้องมาคิดถึงตัวนี้เลยก็ได้ไปโฟกัสเรื่องของการพัฒนาโรงงานอย่างอื่นต่อไปครับอืมไม่ต้องมากังวลตรงนี้คือคือปล่อยทิ้งไปเลย
ค่ะ อ่า ใช่ใช่บริหารงานต่อไป อ่าอ่าอ่า
ใช่ครับก็หนักก็เบาไปอีกเรื่องหนึ่งใหญ่ๆเลยครับ
ไม่ต้องกังวล <laughs> หลักใหญ่ๆด้วยนะ
ใช่หลักใหญ่ๆด้วยครับ
<laughs> กว่ากว่าจะเข้ารูปอ่า
ก็จะมีเวลาไปทำอย่างอื่นด้วยใช่ครับไม่ต้องมากลัวเรื่องร้องเรียนหรือเรื่องกลิ่นที่ทำให้แบบปวดหัวกับเพื่อนบ้านรอบข้างอย่างเงี้ยครับ
อ่า มันไม่ใช่แค่เรากับลูกบ้านแต่มันเป็นข้างนอกมาร่วมด้วย
อาใช่ครับใช่
ใช่ไหมคะเรื่องของหน่วยงานมาตรวจสอบเสมอซึ่งซึ่งเราไม่มีเวลาขนาดนั้น
ใช่ อา
เรามีเวลาในเรื่องของการพัฒนาโรงงานดีกว่าถูกต้องไหมคะ
ใช่ในเรื่องของพนักงานเขาก็จะไม่ได้กลิ่นที่ทำงานไปแล้วได้กลิ่นที่มันไม่โอเคไปครับ
อ่า อ่ามันก็จะเป็นพิษกับตัวเองด้วย
ใช่ครับใช่ครับเป็นพิษกับตัวเองน้อยลงด้วยครับอา
ค่ะ ใช่ค่ะพี่ที่สุดที่สุด
อาโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ